สวัสดี FC มาพบกับเราอีกแล้ว มาดูเขาตึกสะดุ้ง พักผ่อนก่อนเนาะ <laughs> ยาย
อะไร
เนี่ยว่าเขาออกเมื่อก็ไปแล้วล่ะว่า จนเขา
ปลายังไง
ป่าลาดนะกาจนจากสามมดแขนค่อย
เออ
ป่าอันป่าคือเจ้าได้นี่มีแต่ป่าแบบนี้แหละ
ขณะเราจะดุงที่ยัง
เอ้ากรมที่กระดุ้งแล้วนั่นก็คำกระดุ้งป่า อันนั้นปลาซิว
มันคือ
มันนักถือกระตัวป่านั่น คำป่ามันออกมาในหัน
ก็จะเมื่อจะย่ออะไรอย่างนี้มันคือ
เจ้าหน้าเขาก็เมื่อเดี๋ยวเขากำลังเมื่อ
เมื่อเขาก็บอกกล้าไปเขายาง ยางน้ำ
เพียงอันนี้แหละเพียงแอวฮะเลย
อืม
เขามาตัดไผ่เขาเมื่อละ เออมันอ้วนมานี่เนาะ มานะมันอ้วนมานี่หน่อยหนึ่งเด้ฮะเด้ มานี่แล้วเพื่อเขาจึงได้ปลาครึ่งแล้วก็เลย จังน้อยจังขอตึกน้ำยาย เพิ่งเขาตึกกระดุง เบิ่งยายก่อน กองกระสั้นและหน่วยนี่
เขานั่นนะเขาพอจะให้ใส่ เขาไว้ทุกครั้ง
ลาวได้แต่ปลา
นี่ป้าปลาแร่อาชาแหละ
ตัวบางใหญ่อันนี้ซ้ำออกมาก็เว้าคนเดียวคือเก้า อวยมาเว้าน้ำเฮาได้จบบัดเฮาเว้านำผัดบ่ยินนะ
ก็เวลาชุดลูกที่มา ปลาลูกแก้วในลายใช่
เขาบ่เอาซองด่าง
ปลา
ด่างหนึ่งบ่ได้แล้วก็เอาด่างหนึ่ง
น้อยนะ มีเลยมีชุดลูกที่อันหนึ่งหกชอกคือเดียว
โอ้
บ่ได้มา
ต้องเอาซองรถเพื่อไว้ น้ำยามป่านี่ มันบ่ได้ด่างหนึ่งก็ได้
แต่ว่าตัวทุ่งผัดได้แต่ปรากฏ
ไปว่านี่บ่
บ่มัน นี่หันอีช่องมาโทรให้ไปเอาปลาน้ำลูกมันทำบ่ได้ไป หัวมันไปใส่มอง ได้แต่ปรากฏ
ตึกกระดุ้งหันได หรือว่าเขาใส่มอง คือเก้า เว้าคนเดียวคือเก้า เบิ่งวิวนะ FC วิวภูเขานะงามงาม ดินดับดับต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 ับเนี่ยแม่เนาะ แต่เพิ่น ถึกใจยังใหญ่แล้วนี่
ปลาอีดยังบ่มีเนาะ
บ่มีได้ บ่แม่นบ่เดือน 10 เดือน
ปลาอีดปลาแก้วไก่
10 พู้
เก่ามันถึงจะเป็นหมู่ใช่ไหม
แล้วเฮาจังขอย่อขอตึกน้ำเจ้าเด้อ
ฮะ
บัดเจ้าเมื่อยแล้วเฮาสิตึกเปี้ยน
เปลี่ยนให้
บัดเจ้าเมื่อยแล้วเฮาสิตึกเปี้ยน
เออ
เด้อให้เจ้าตึกเอามันมานก่อน เอาบ่ได้เด้อบัดเฮาตึกรถ ลูกปลาขาวปลาเคิงผู้ข้าวก็ลุงเจ้าเฮ็ดจังได
มีแต่ปลาลูกแก้ว
เออ
ชอบชอบชอบ
เอาบ่ได้ได้โชคไผมานมันเด้
ที่ดูสองเจ็ด
มื้ออื่นเอามารถสองด่างมันต้องเพื่อกัน
มองเขา
เออ พี่เล่ นี่ เรายังได้ปลาตัวใหญ่เรามันตึกอยู่นี่เลย เราคนเดียวอีกแล้ว น้ำกวงใหญ่ไพศาลมากๆ FC มาแล้วมาตามเฮาเว้าสื่อได้ <coughs> เอา กระดุงมันสิบ่ปิวบ่บัดนี้ เช็ดเช็ดเออมันก็บ่ปิวได้น้ำพัดแห้ง มื้อนี้เลขออกหยัง มื้อนี้วันพุธได้เลขออกหยัง
มันออกอันนั้นมันออกเลข แบะ
มันออกแล้วว่าเฮาถามเจ้ามื้อนี้มันสิออกเลขหยังเฮ้ยคำเจ้าเคยว่าบอกถูกเนาะ
ใช่ พันคักแท้เพราะว่ามันรับเปลี่ยนออกเป็นแบะ
เจ้าพันนะออกเป็นตอนเจ้าพันน่ะเป็นเลขหยัง
อยากไล่นะ มันบ่อยากขี้บ่อยากจังแล้วล่ะ
ย่าจ้ะบ่วนจ้ะ
เอาตึกนะ เอาจาน
บ่ได้เนาะ บัดลาวได้ปลาตัวใหญ่ เบิ่งนู่นน้ำ เสียงน้ำก็วู อุโมงค์ใต้ฝานี่คืออุโมงค์ใต้ฝาของจริงเลย ภาคผาภาคนั้นก็จะเป็น น้ำ แล้วมันก็ลอด ใต้ผาที่เขาเจาะอุโมงค์ไว้ โอเค FC มาดูบรรยากาศ ชาวบ้านเขาตึกสะดุ้ง ช่วงน้ำขึ้น ช่วงน้ำ พายุมาแล้วก็มีน้ำขึ้น ภูเขาลูกนี่งามขนาดเลยจีแนมไปยามใดกันเนาะ มีแต่น้ำบ่มวลน้ำมหาศาลของจริงแล้วนี่นะ ต้องบ่ถือให้ลาวเลย โพดละ โอ้มองก็เจ้าใส่ ตอนนั้นดังไฟปิ้งปลาละ โอ้วิว ตอนนี้ผู้ว่าวก็คอแหบละ ฝนยังบ่ขาดสายอยู่ได้ฝน ถืออันนี้ก็ว่าตอบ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 เนี่ยจักบาทก็บ่เนาะ เราตึกเนี่ยนะได้ปลาตัวใหญ่ ผลมาอีกแล้ว FC ผลมาอีกแล้วผลมาอีกแล้วโอเคสาวยู้จะขอปิดคลิปด้วยจ้ะ พบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย